สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับกัปตันแมททีเรียลนะครับ วันนี้ ผม จะมา แนะนำวิธีการ resize ขนาดของรูปภาพนะครับ ก็คือการปรับขนาด ตามขนาด ที่เราต้องการ โอเคครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าขนาดรูปภาพมันขนาดเท่าไหร่ อันนี้ผมทำบนคอมพิวเตอร์นะครับ บน Windows สิบ แล้วก็จะมาปรับขนาดด้วย Photoshop ซี ซี สองพันสิบแปด นะครับ โอเคครับ อันดับแรกเราก็มาดูขนาดรูปภาพเราก่อน ก่อนที่เราจะปรับ ตามความต้องการของเราที่เราจะเอาไปใช้งาน โอเค อันนี้นะครับคือรูปภาพที่ผมจะมาปรับขนาดตามที่ผมต้องการก็คือจะเอาไปใส่ ในโปรไฟล์ของเพจ Facebook นะครับ อันดับแรก ที่เราจะรู้ก็คือ เราเอาเมาส์ เมาส์เราเนี่ยมาวางไว้ตรงรูปภาพ แล้วมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาบอกว่า มันจะมีเขียนว่า dimension หนึ่งพัน หนึ่งพัน สามสิบเอ็ด คูณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นี่ก็คือ dimension ของมันนะครับ ก็คือ <coughs> ความกว้างคูณความยาว หน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ไฟล์เป็น JPEG ใช้ JPEG ไฟล์นะครับ ก็คือไซส์ขนาด สามสิบแปดจุดเจ็ด ก็คือ dimension ที่เราจะปรับก็คือตัวนี้นะครับ dimension หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คูณ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะปรับให้เป็น ขนาดโปรไฟล์ของ Facebook ที่เขากำหนดไว้ ขนาดโปรไฟล์ Facebook ก็คือ เก้าร้อยหกสิบ คูณ เก้าร้อยหกสิบ พิกเซล นะครับ ก็คือ โอเค เราก็ จะมาปรับขนาดกันเลยนะครับ resize อันดับแรกแล้วก็ไปเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop อันดับแรกคุณต้องมีโปรแกรมก่อนนะครับ คุณจะหาที่ไหนก็ แล้วแต่นะครับ แต่ที่คุณจะหาได้ โอเค ต้องมีโปรแกรมก่อน ก็เปิด Adobe Photoshop ของผมเป็น สองพันสิบแปด รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ พอเราเปิดโปรแกรมได้แล้ว เปิดโปรแกรมมาแล้ว เราจะเพิ่งทำอะไร ย่อหน้าจอไว้ก่อน เปิดรูปภาพที่เราจะปรับนะครับ ก็คือ ปรับรูปภาพเนี้ย รูปภาพโปรไฟล์แอดมินเนี่ย ปรับให้เป็นโปรไฟล์เข้ากับ Facebook ก็คือ เก้าร้อยหกสิบ คูณ เก้าร้อยหกสิบ พิกเซล โอเค เรามาเริ่มกันเลย เราก็แค่ ย่อหน้าจอนี้นะครับ ก็คือย่อหน้าจอนี้ให้มันทับกันให้มันซ้อนกันอย่างเงี้ย แล้วก็ทำการ drag หรือว่าลากเลยนะครับ ลากรูปภาพเรา รูปภาพที่เราต้องการมาวางไว้บน พื้นที่ของ โปรแกรม Photoshop นะครับ วางลงไป คลิกปล่อย คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากมา แล้วก็วางปล่อยเลย เราทราบขนาดมันแล้วเนาะทีนี้เราจะปรับขนาดมันเราก็ ปลดล็อกนี่ก่อนคลิกตรงกุญแจตรงนี้ โอเคแล้วก็มาที่ Image คลิกตรงนี้นะครับตรงบาร์ไอเมนูบาร์ตรงนี้ Image แล้วก็มาเลือกที่ Image Size Image Size ปุ๊บเราก็มาดู Width Height ความสูงความกว้างโอเคเราจะปรับให้เป็น เก้าร้อยหกสิบ ขนาด เก้าร้อยหกสิบคูณเก้าร้อยหกสิบโอเค เก้าร้อยหกสิบ ส่วน resolution นี่ก็คือความละเอียดของภาพนะครับ จะใส่ไปที่เจ็ดสิบสองนี่แหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงแค่เนี่ยความกว้างคูณความสูง หน่วยเป็นพิกเซลนะครับอย่าลืมดูหน่วยด้วย ถ้าบางคนอาจจะ แก้ไม่ได้ก็คือแก้แล้วมันไม่ไปตามกันเนี่ยก็คือเหมือนมันสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยเหมือนมันล็อกกันอยู่คุณก็ติ๊กตัวนี้ออกเนี่ย ตรงลูกโซ่เนี่ยติ๊กออก แล้วก็ใส่ไป เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบโอเค เราก็กดตกลง resolution อะไรต่างๆก็ตามนี้ครับแล้วก็ เนี่ยเราก็จะได้ภาพตามขนาด ที่ เพจ Facebook ที่เขากำหนดมาให้ Facebook ที่เขากำหนด ขนาดโปรไฟล์ของเพจ เก้าร้อยหกสิบ คูณเก้าร้อยหกสิบ เราก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วเราก็เซฟทำการ save as save as ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะว่าจะเซฟเป็นไฟล์อะไร ไฟล์ Photoshop Photoshop พี เอส ดี นี่ก็คือมันสามารถกลับมาแก้ไขไอ้ งานตัวนี้ได้อีกทีหนึ่ง ส่วนถ้าคุณอยากเซฟเป็น พี เอ็น จี หรือว่า JPEG ก็อยู่ในนี้มีหมด มีนามสกุลให้เลือกหลายนามสกุลเลยแต่ผมจะเซฟเป็น ไฟล์ JPEG นะ เป็นรูปภาพไปเลย JPEG ก็ ใส่ชื่อไปก่อน admin หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพื่อให้มันต่างกับรูปเดิม แล้วก็ทำการ เซฟ นี่ก็ไม่มีอะไรกดตกลงโอเคไป ปิดโปรแกรม แล้วก็มาดู ความต่าง ตัวนี้คือไฟล์ที่เราไปแปลง ไฟล์ภาพที่เราไปแปลงไปปรับขนาดมาแล้วนะครับไป resize มาแล้วก็คือเนี่ย คือ dimension มันกลายเป็น เก้าร้อยหกสิบคูณเก้าร้อยหกสิบ แล้วตอนนี้คือไปไปปรับขนาดมาแล้ว มันของเดิมมันก็คือเนี่ยพันสามพันสามสิบเอ็ดคูณหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำไปใช้ เป็นโปรไฟล์ของเพจ Facebook ได้แล้ว โอเคครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีก โอเคครับ ขอบคุณครับ